เคียงมีครับ จัดไปนี่เก็ดปลาไม่อย่างที่บอกไปแล้วครับ ลาบมีครับลาบมี อุ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วครับ ลาบเหนียวปลานวลจันทร์ครับ เป็นก้อนเหนียวอุ่นตุนดีดีครับ
สาวขาวมาแล้วมาเข้ากล้องมากิน ซิมมึงหน่อยนึง
สวัสดีครับพ่อพ่อผมแล้วครับบ่าวไทบ้านอีสานเหนือมื้อนี้โอ้สิมาลาบปลาครับ ปลายังมีอ้าย
ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์ครับมื้อนี้เพราะว่าไอ้เบิร์ดเพิ่น ไปลงหนองมาครับมื้อนี้ครับก็หมานเติบอยู่ครับได้อยู่
ค่ะอีกหนึ่งงานเพลงเพราะนะคะที่แนะนำกันเข้ามาจากสาวพริกขี้หนูนั่นเอง
พอได้ลาบครับมื้อนี้ว่าสิจัดเมนู ลาบ
วันนี้นะคะผู้ฟัง
จังไดดีลาบเหนียวติ
เจอเจอกับคุณผู้ฟังตรงกับวันเสาร์นะคะที่
ลาบเหนียวเนาะ จักว่า
สิบหก มกราคม ซึ่งวันที่สิบหก
นี่ครับ
มกราคมของทุกปีนั้นเป็นวัน
ไอ้เบิร์ด เพิ่นไป
เสี้ยนป่ามันเสี้ยนป่า
ครูนั่นเองค่ะ การก็เพื่อเป็นการรำลึกถึงความสำคัญของครูนะคะ
เซียนปลาที่ไปใส่เบ็ดปลาเอียน งวดที่แล้วครับที่คลิป
ที่คอยอบรมสั่งสอน
ที่คลิปใส่ปลาเอียนนี่ครับ
ถ่ายทอดวิชาความรู้รวมทั้งให้ความรักความห่วงใยความเมตตาเป็นศิษย์
มามื้อนี้ ได้ฮอดปลานิลครับ
ต้น สอนให้คุณธรรมคุณธรรมและจริยธรรม
เฮ้ยตัวใหญ่เติบ อันนี้ว่ากันอีกอย่างหนึ่งสิเป็นเมนูหยัง
สำคัญนะต้องมีครูคอยเน้นย้ำให้เราเสมอๆว่า
กะว่าสิเฮ็ด อันนี้อีกครับ
เรา
หลักเหนียว
ว่าสิเฮ็ดมีปลาดูดพร้อมผมว่าสิไปยำยำปลาดูด นี่ครับปลาดูดได้ มาหลายบ่ โอ้นี่ก็ได้นี่ครับปลานิลก็มี ปลาช็อกเกอร์นะอยู่นี่ครับปลาดูด นี่ถังเนี่ยหลายตัวอยู่เดี๋ยวสิเผาเฮ็ดยำเพียงยำไก่ล่ะครับ นี่ก็มีแต่ใส่ใหญ่ๆเลยมื้อนี้จัดไปครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ลาบปลาลาบปลา นี่ไอ้บุญหลงบุญหลง เฮ้ยบุญหลงอีหยัง บุญมากบุญมากนี่ นี่ครับปลาดุกมีแต่ใส่ใหญ่ๆสีว่าสียำเพียงยำไก่นะครับโอ้ นี่แน่นี่แน่อันนี้เครื่องโอ่งมาแล้วครับเพื่อนว่าเป็นบ่
อ่าเครื่ององค์
ได้ เครื่องโอ่งมาสั่น โอ้ เต็มเฮอะเนี่ย เครื่องคั่วกับพร้อมแล้วครับเดี๋ยวจัดไปเลยมื้อนี้ลาบ แซ่บๆ จัดไป จัดไปครับลาบเหนียวมื้อนี้ เก็ดเนี่ยกินได้ครับ ก็ออกแล้ว มีครับทอดให้กรอบ จัดไปเลยครับ โอ้ยไง
อ่ะคือมาตะเวนเนี่ยมื้อนี้หยุดงานบ่
หยุดงานครับ พอดมเพิ่นกันว่า แวะลิ้นครับ นี่ไปต้มครับนี่ จัดไปอันนี้สิขูดตัวซีนครับ มันลาบ งามคักซีน ตอนนี้ เอาเนื้อไปลาบเอาแต่เนื้อครับ ครับส่วนหนังนี่เขาก็สิไปเฮ็ดเป็นมีครับนี่ นี่ก็สิลาบอันนี้เขาสิไป
ลาบมี
เขาเสียไปทอดให้มันกรอบๆครับใส่เป็นเครื่องลาบอีกทีหนึ่ง ครับซีนงามๆพี่น้องเฮ้ย จุสุดสดไปดีเท่านี่ ปานปลาแซลมอนวะ
ซัมเมอร์
เฮ้ยพี่น้อง หวนแล้วโอ้ย นี่นี่เขาก็แยกไว้ก็จะมีแค่นึงครับส่วนเรื่องนี้ผมจะไปใส่ต้ม นี่ก็สิลาบ นี่ก่อน ทีนี้เบาเนาะ
ขี้เผา
ใส่ต้มต้ม ต้มสมครับพี่น้อง โอ้ เดือดแล้วเนาะเดือดเดือดไปแล้ว นี่เอามาต้มครับเอาหัวเอาส่วนหัวส่วน กระดูกมันเนี่ยครับ นี่ น้ำซุปน้ำซุป โอ้เหนียวเหนียวดีครับพี่น้อง กำลังเริ่มเริ่มในที่ละ เหนียวตุยตุย เนื้องามครับ จัดไปครับลาบเหนียว นี่หนังเขาก็สิเตรียมมีครับเอาไปทอดมันกรอบๆเป็นเครื่องเครื่องลาบเครื่องมี เบยเป็นหนังปลาครับเราจะทำการซอยเลย ซอยละเอียด แต่เสียไปมีครับนี่หนังปลา สุดยอดเลยครับ นี่ก็ได้น้ำซุปก็ได้ที่แล้วครับพอดีเลยฮ้อนๆปรุงไปสดก่อนแล้วครับ กระเทียมครับตัวนี้เดี๋ยวไปเจียวครับ เจียวพอหอมครับเราจะมีเป็นตะไคร้ ตะไคร้เดี๋ยวจะมีหนังปลาครับเจียวร่วมกันเลย ให้มันหอมๆแซ่บๆ สูตรง่ายๆแบบไทยบ้านครับ มาแล้ว
นี่ใส่หอดไข่บ่ได้
เดี๋ยวจะมาเจียวเครื่องกันครับสุดยอด นี่ครับมันจะมีกระเทียมครับ แล้วกระเทียมมาสั่นนี่ตะไคร้ตะไคร้หั่นไว้แล้วซอยไว้แล้วครับ นี่กระเทียม ไข่เจียวครับ นี่หนังปลา นี่ครับ จะไปเจียวเก็ดกระเจียวได้ครับนี่เจียวมันกรอบๆครับ นี่ เนื้อปลาก็ลาบไปเรียบร้อยแล้วไปจัดไปครับ โอ้โหบรรยากาศบ้านๆครับ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือ นี่ส่วนต้มกับมาสดก่อนนะครับกับตับบกฮุง เดี๋ยวรอลาบครับ บู๊ย ขมบำลำเลย สมไม่ห่วย ไปเลยครับพี่น้อง มีมีมี เป็นตะไคร้ครับ กระเทียมครับตัวนี้ เจียวหอมๆ ก็จะประมาณนี้ครับพอเหลืองกรอบก็พอแล้ว พอกายจากนี้ไปออกขมเลยครับนี่เหลืองกรอบพอเหลืองเหลืองมองๆครับ ใส่ทีเลย ได้เสีย ลาบหอมๆแซ่บๆครับมื้อนี้ สูตรง่ายๆของไทยบ้านอีสานเหนือนี่แหละครับนี่ก็จะเป็นหนังปลาครับจัดไปเลย จวดครับพี่น้องหนังปลา เอามาเจียวเลยครับ โอ้ แม่ตะเก็ดเท่ากับว่าถิ่มครับพี่น้อง นี่ มีได้ครับ เอามาเจียวด้วยครับเนี่ยของแซ่บยี่เก็ดนี่แหละครับ นี่ก็แซ่บครับเป็นอีกสูตรหนึ่งของบ่าวไทบ้านอีสานเหนือครับ นี่ครับเครื่องมีเขาก็เรียบร้อยพี่น้อง เก็ดอันนี้เก็ด อันนี้จะเป็นหนังปลาครับอันนี้จะเป็นตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็จะมีกระเทียมครับ นี่มีเอาพร้อมแล้วผักก็พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวสิมาลวก น้ำร้อนลวกลวกลวกครับคนคนคนนี่มันเหนียวเหนียวครับลาบมีครับลาบมีพี่น้อง ตั้งน้ำแล้วครับน้ำซุปก็พร้อมแล้ว จัดไปครับ อือหือ ทอด คนไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มันเหนียวตุยตุยครับ โอ้จะมันติดซ่อนติดทับพี่ติดเหนียวครับเหนียวตุยตุยครับ ติดติดไปเรื่อยครับ แซ่บโอ้ย เคียงมีกับหอมกรุบอยู่เลย อุ้ย เริ่มแล้วครับเริ่มเหนียว ใส่ลายกว่านี้ไปครับจะเป็นป่นครับ มันเหนียวคักเลยครับพี่น้องโอ้เหนียวคัก เราสามารถยกซ้ำขึ้นได้เลยครับ โอ้ โอ้ยกขึ้นได้เลยครับสุดยอด ขึ้นแล้ว เหนียวติดซ้ำเลยครับ อืม นี่ก็พร้อมแล้วมาจัดไปครับ มีพริกลาบครับหาซื้อตามร้านค้าทั่วไปครับง่ายๆเลยไม่ต้องไปเจียวเครื่องยาก เขาเฮ็ดมาให้สำเร็จเลยครับจัดไปหนึ่งซองครับโอ้หลายผลที่ใส่แค่เครื่องก่อน เคียงมีครับ จัดไปนี่เก็ดปลาไม่อย่างที่บอกไปแล้วครับ ลาบมีครับลาบมี ขัวจักหน่อย พอหอมครับพอหอม เดี๋ยวคนๆครับคนเลย เดี๋ยวผักหอมใส่ที่หลังครับ ลาบเหนียวครับ
ลาบเหนียวหยังก็ว่า
ลาบเหนียวปลายังก็ปลานวลจันทร์ดิ
ปลานวลจันทร์ครับผม
แม่นละนวลจันทร์เนาะลืมไป
ลาบมีลาบมี มีเหนียว เชฟออฟหนองกล้วย ผู้บ่าวไทบ้านอีสานเหนือ
ยอดยอด อยากหน่อยครับอืม
เจ๊งเป้ง
ข้าวห้วยเกียเลย เข้มปวดที่นี่ ผักหอมครับ
จัดไปให้เสีย
หอมห่วยๆถ้าพ่อพริกเพิ่มอีกก็ได้ครับนี่ปรุงขนาดกลาง รสกลางๆไปก่อนครับเป็นหลักสูตรใส่หลาย
ฝาฝ่าฝาฝ่า
นี่เลยโอ้ ใส่หลายใส่หลายเด้อพี่น้อง
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย
มามิ บู๊หอม อืมเหนียวครับพี่น้อง เหนียวตุยๆนะติดเลยครับ เบิ่งเบิ่ง อุ้ยหอมกุนพร้อมเสิร์ฟแล้วครับโอ้โห พร้อมแล้วครับพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วบู๊ย เป็นก้อนมาเลยครับอือ บู๊ย ลาบเหนียวครับ อุบะ พร้อมนะครับพร้อมเสิร์ฟโอ้ย อุ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วครับ ลาบเหนียวปลานวลจันทร์ครับ เป็นก้อนเหนียวอุ่นตุนดีดีครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ สดน้ำซุปพร้อมครับ น้ำซุปฮ้อนๆบวกกับตำบักหุ่งโอ้โห ลาบปากกันเด้อมื้อนี้พี่น้องมามามาเด้อกินข้าวนำกัน โอ้บรรยากาศดีครับช่วงนี้หน้าหนาวลมเย็นวื้อวื้อ บรรยากาศบ้านๆครับ มาซิมมึงได้ยังไงฝีมือ
เดี๋ยวซิมครับลาบปลาเชฟออฟน้ำกล้วย
ใส่ผักเข้ามาไงโอ้เหนียวเหนียวทาน
ลาบเหนียว เหนียวแท้ว่าหอนจะติดซ้อนนะวะ
ดูนะ เออ ผักพร้อม
เนี่ยครับเดี๋ยวซิมหนึ่ง
อืม ยำปวดปวด
กลับไปพัก บูเก่งเป้ง
มาเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาต นำกันเด้อ บ่มีพิธีรีตองละเป็นการเซตแล้วครับ ได้อากาศจะเย็นช่วงแรงๆครับนี่ก็ประมาณห้าโมงพอดี ก็สิแก้เมื่อยกันจักเล็กจักน้อยละเนาะตามภาษาวัยรุ่นเบาบ้าน แก่เล็กแก่น้อยกินข้าวกินน้ำนอนพักผ่อนอื่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันครับพี่น้อง จังใดผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับจังใดก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นำด้วยครับ กดติดตาม กดแชร์ยังซอยผมนำแน่ด้วยครับผมกำลังเพิ่งจะทำคลิปใหม่ครับ ประสบการณ์ก็ยังหน่อยจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจนำแน่ด้วยครับ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมด้วยครับเด้อ